รีวิวให้ของขวัญวันเกิดตัวเองอายุครบรอบ สี่สิบ ขวบ โดยการทำหน้าใช้เงิน หนึ่งล้านบาทค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เกิดจากการ
อืม
ซึ่งความว้าวของมันก็คือไอ้สเต็มเซลล์ของ nano fat ตัวเนี้ยมันมีมากกว่าสเต็มเซลล์ที่อยู่ใน bone marrow marrow ไขกระดูกเราอะ
อืม
ที่เขาเอาไปรักษาโรคร้ายต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ห้าร้อยเท่ามาถึงในผลลัพธ์ที่แบบเนี้ยถึงคุยได้เห็นว่าทำไมดูแบบดูเด็กขึ้นทำไมคนชมว่าองศาหน้าสวยขึ้นทำไมคนชมว่าหน้าดูยาวขึ้นทำไมงานผิวงาน
อืม
texture ผิวทำไมถึงแบบดูเปลี่ยนไป
อืม นี่นะครับรีวิวหน้าประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนะคะ จมูกคือ โด่งที่ถูกต้องและปลอดภัย แต่ skin คือแบบไม่ไหววาวไม่ไหวแล้ว Exclusive เป็นของขวัญวันเกิด Eddy Voyage สามหกห้า นะครับ ก็จะให้แฟนคลับเอ็ดสิบท่านเท่านั้น จมูกสวยมาก กรีดนี่ นี่มันยังไม่เข้าที่นะเธอ หลังจากนี้สามเดือน ฉันว่าสวยกว่านี้แล้วฉันจะมารีวิวอีก อันนี้ก็คือสองอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็คือ what I got for my birthday นะคะ สี่สิบ ปีก็ให้รางวัลกับตัวเองเนาะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้น ไม่ซื้อละกระเป๋าแบรนด์เนม Never say never เดี๋ยวมีมารีวิวอีกเพิ่งซื้อ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือรางวัลใหญ่ที่ให้กับตัวเอง เพราะว่าในเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินมันก็มันก็เยอะอยู่แต่ว่าเออ happy ออกมาแล้วคุ้ม
ที่ว้าวที่ให้เนี่ยของพีดี้คือตรงนี้
ครับ
ส่วนของ social fat ส่วนนี้
อืม
มันว้าวตรงไหนว้าวตรงที่ว่าในชั้นเนี่ยไขมันเนี่ยจะถูกหน้าตาจริงๆของมันจะวางแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยมันจะเป็นกลมๆเล็ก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 ๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยจริงๆส่วนของมันจริงๆเนี่ยหน้าตาจริงของไขมันชั้นเนี่ยคือเป็นแบบนี้
อืม ครับ ครับ อืมครับ
สิ่งที่ผมทำให้คือผมค่อยๆเอาเซลล์ออกมาแล้วก็ผ่านกระบวนการต่างๆเพื่อลดขนาดของเซลล์
อืม
เพื่อทำให้หน้าตามันใกล้เคียงกับส่วนเดิมที่มันมีอยู่ตรงเนี้ย
อืม
มากที่สุดถูกไหมครับคือแปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันหน้าตาเหมือนเดิมมันอยู่มันแค่ไปรวมตัวกับพวกมันเฉยๆถูกไหมครับ
ครับ อืม ครับ อื ม
พอมีการสร้างมาตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมดอยู่สองส่วนคือ nano fat กับส่วนของ stem cell ซึ่งในการสร้างในชั้นเนี่ยมันคือการสร้างเพื่อเพิ่ม skin texture
ครับ
เพื่อเพิ่มไฟเบอร์บลาสต์เพื่อเพิ่มคอลลาเจน
อืม
ความว้าวของมันก็คือมันจะได้แบบผิวที่มันดูเด้งขึ้นมาเห็นชัดเจน
ครับอืม
ผิวที่แบบงานผิวที่มันละเอียดขึ้นมาก
ครับ
แล้วสำคัญคือสี skin texture ตั้งแต่ superficial fat ตั้งแต่ S M A S ตั้งแต่ deep fat ตั้งแต่เนี่ยลงมาถึงแบบลึกๆที่สุดเนี่ย
อืม
พวกเนี้ยมันมีการจัดระเบียบใหม่ของเซลล์ทั้งหมด ตรงไหนที่มันไม่ดีมันก็ซ่อมให้ดี ตรงไหนที่ดีแล้วพัฒนาให้ดีขึ้นเนี่ยเริ่มใสอะไรไหมเริ่มเนียนอะไรไหมเนี่ยผิวเริ่มเนี่ยเห็นไหมครับ
ครับ ครับอืม ครับ อืม
งานตรงเนี้ยแล้วงานฝั่งนี้เห็นไหมครับฝั่งเนี้ยเริ่มเนียนแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
โอเคสีเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นแต่โดยรวมของผิวตรงเนี้ยใสละเห็นไหมครับเห็นยังตรงเนี้ยใสละมาละมาละเนี่ยงานต้องเป็นแบบนี้สำคัญในความยากคือการใช้ตัว
ครับอืม
Nano Stem ในการสร้างผิวขึ้นมา
อื ม ในเอเชียมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่จินตรักษ์ที่ทำ nano stem fat มันต่างจากการฉีดไขมันอย่างอื่นยังไงอะหมอ
คือไขมันอย่างอื่นเนี่ยปกติแล้วเนี่ย fat จะมีทั้งหมดอยู่สามอันหนึ่งก็คือ
ครับ
macro fat micro fat แล้วก็ nano fat
อืม อืม
เดิมเนี่ยเดิมเลยเนี่ยเป็น plain ทั่วไปคลินิกทั่วไปที่บอกว่าฉีดไขมันกันเนี่ยเขาฉีดเฉพาะ macro fat หรือ fat ที่ยัง
อืมคือตัวใหญ่อืม
ตัวใหญ่คือ fat ที่ยังไม่ได้ไม่ได้แต่งไม่ได้แกะสลักไม่ทำอะไรให้มันแบบเกิดความเนียนความสวยความสละสลวยของมันเลยนึกไหมครับถึงได้แบบเอาออกมาแล้วก็ไปใส่เลย
อืม อืม
ตรงเนี้ยถ้าเป็นการใช้แค่ macro fat เนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว
อืม
แต่ของเราทำไมถึงนานหนึ่งเราใช้ตัว micro fat
ครับ
การจะได้ micro fat ที่มีชีวิตเนี่ยยากมาก
ครับ
ทุกอย่างต้องทำมือมันเหมือนงานประดิษฐ์ประดอยเลยที่เอาเซลล์มาแล้วกว่าจะแบบเลือกมันมากว่าจะลดอนุภาคมันกว่าจะทำให้หน้าตามันอะเหมือนกับเดิมที่มันมีอยู่บนหน้าเราอะ
อืม
ยาก
ครับ
อันหนึ่งก็คือตัว nano fat nano fat ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ
fat มันเกิดจากการที่เราผ่านขั้นตอนกระบวนการที่เรียกว่า emulsification ในการคัดแยกเซลล์ออก
อืม ครับ
ตัวเนี้ยเราเอาเซลล์ไขมันเอาอะไรต่างๆออกหมดแล้ว มันจะเหลือเฉพาะสเต็มเซลล์
อืม
ซึ่งความว้าวของมันก็คือไอ้สเต็มเซลล์ของ nano fat ตัวเนี้ยมันมีมากกว่าสเต็มเซลล์ที่อยู่ใน bone marrow marrow ไขกระดูกเราอะ
อืม
ที่เขาเอาไปรักษาโรคร้ายต่างๆพวกเนี้ย
อืมอืม
ห้าร้อยเท่าที่มากกว่า
อืม
คือแตกต่างเยอะมาก มันถึงทำยากครับผม เพราะงั้นคุณค่าของการสร้างเซลล์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆของใบหน้าเนี่ยมหาศาลเลย
อืม
Three weeks later.
นี่นะครับ รีวิวหน้า สาม อาทิตย์หลังจากการทำจมูกนะครับ โดยหมอเชษฐ์ที่จินตรักษ์นะครับ แล้วก็การฉีด fat นะครับ กับคุณหมอเต้ยปรับรูปหน้านะครับ นี่เริ่มเข้าที่แล้วเป๊ะมากดูเอาเองแล้วกัน ดูผิวแบบ glass skin ดูความสวยของทรงจมูก พุ่งมาก
Moments later.
ไป touch up หน้ามานิดนึง อันนี้คือกล้อง iPhone นะครับ ไม่มีฟิลเตอร์นะครับ อันนี้คือสดๆเลย ดู skin ซะก่อน เอ็ดว่าผิวมันอยู่ในช่วงกำลัง regenerate อยู่นะ มันมีบาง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 เนี่ยเห็นปะมันกำลังลอกอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันจะดีไปกว่านี้อีก คือช็อกเรื่องผิวมากเธอ เวอร์วังมากดูดิ เดทหน้านะครับ ในสามอาทิตย์กว่าๆก็เกือบหนึ่งเดือนนะครับ ดูผิวสังเกต กระจกมาก ดูหน้าผากนะครับ อันนี้ไม่ได้ไฮไลท์นะหน้าผากอะแทบไม่มีเมคอัพเลยนะบนหน้าผาก แล้วหน้าวันนี้แต่งอ่อนมาก จะดูความแบบ glass skin เลย โหไม่เคยผิวเด็กขนาดนี้มาก่อนในชีวิต มาดูหน้า close up ใกล้ๆนะครับ หลังจาก สาม อาทิตย์นิดๆผ่านไปนะครับ ดูแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย พูดตรงๆเลยนะ มีหลายๆคลินิกเนี่ยติดต่อมาให้ไปทำฟรี ให้ไปทำรีวิว อ่า เราก็ได้เข้าไปคุย แต่ว่าที่เลือกที่จินตรักษณ์คลินิก อันเนี้ยบอกตรงๆว่าเสียเงินทำเองด้วยนะ เพราะว่ารู้สึกว่า คุณหมอทั้งสองท่าน เขา ไม่พยายามที่จะเปลี่ยนตัวตนในความเป็นเรา บางที่เข้าไปคุยอย่างเงี้ยหมอก็จะทำให้สูงสวยจมูกเชิดมีหยดน้ำอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่เรากลัวอยู่แล้ว เราไม่ต้องการอยู่หมอเชษฐ์กับหมอเต้ยอย่างเงี้ยทั้งคู่เนี้ยรู้เลยพอคุยแล้วรู้เลยว่าเป็นคนเก่ง และเป็นคนมั่น แล้วเป็นคนที่มี attitude ซึ่ง อ่า มันเคมีมันตรงกับเราอะซึ่งหมอเขาจะบอกเลยก็ของเก่าก็โอเคอยู่แล้ว เราจะทำให้มันมัน balance กับรูปหน้า มันจะสวยขึ้นแน่นอนแหละเขาบอก แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าจะสวยสุดๆ เป๊ะสุดๆเงี้ยต้องทำซี่โครงเอสอะมี condition คือเอสมีเวลาแค่สอง week แล้วเอสอะ จริงๆแล้วก็คือแบบกึ่งอยากจะทำจริงๆไม่อยากจะทำเพราะว่าไม่อยากแบบไปเมืองไทยก็อยากเที่ยวงานอะไรเงี้ยไม่อยากทำอะไรเงี้ยแล้วเอสอะขอคิวฉุกเฉินเขาเพราะว่าคิวเขาว่าเต็มมากเขาหมอหมอหมอเชษเนี้ยเขาจะเปิดเดือนหนึ่งไม่ถึงสิบคิวเพราะว่าเขาจะทำแค่วันละเคสแล้วก็หลังจากนั้นก็มี consult มีแบบว่า after care อะไรเงี้ยคือ process มันเยอะมากนะเว้ยไม่ใช่ว่า you ผ่าตัดเสร็จอะ มันเสร็จคือหลังจากนั้นน่ะ you ต้องดูแลตัวเองด้วยสอง week แรกนี่เป็นอะไรที่แบบ you ต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจังโภชนาการอะไรเงี้ย you ต้องต้องทำตามที่คุณหมอแบบแนะนำจริงๆอ่ะแผล you จะได้หายเร็วใบหน้า you จะได้แบบเนี่ย ท่านไม่ compromise กับเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของความต้องการกับความเป็นไปได้มันต้องตรงกันทั้งสองฝ่ายเอ็ดก็เลยมั่นใจแล้วอ่ามีหลักฐานชัดเจนก็คือคุณหมอคุณหมอเชษฐ์เนี่ยก็ได้รางวัลได้รางวัลแบบระดับเอเชียแปซิฟิกว่าเออรางวัลมันการันตีละละเราเข้าไปดูรีวิวอ่า TikTok เข้าไปดูรีวิว Instagram อะไรเงี้ย หลายๆเคสที่ออกมามันดูสวยแบบเป็นธรรมชาติในจริตที่เราชอบอะไรเงี้ยเรื่อง beauty is in the eye of beholder ก็ความสวยมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องปัจเจกจริงๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือตรงจริตแบบครั้งแรกที่เราไปทำก็คือไม่มีการตรวจที่อะไรเลยคือปุ๊บจ่ายเงินทำเลยแต่ที่นี่คือตรวจเช็คสุขภาพละเอียดมากเลยว่าร่างกายเธอแบบร่างกายคุณเนี่ย แข็งแรงพอที่จะผ่าตัดไหมพอที่จะดมยาสลบไหมคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมันมันสำคัญอะเพราะว่าเราเราก็ไม่ได้เด็กแล้วอะไรเงี้ยเราก็สี่สิบแล้วอันนี้คือรางวัลที่แบบว่า รางวัลของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ที่เรา invest กับตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เราก็ไม่ compromise กับเรื่องราคาเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยผลมันออกมาอย่างเงี้ย คือแฟนเราก็ไม่ตกใจอะว่าแบบอีดอกแบบมึงเป็นใครวะอะไรเงี้ยเราเราจำเป็นต้องทำเพราะว่ามันไอ้จมูกอะจะทะลุใช่ไหมแต่เราแบบเออถ้าเจ็บตัวทีเดียวแม่งก็ทำหน้าไปด้วยเลยละกันเพราะเขาเขาเคลมนะหมอเต้ยจะเขาเคลมว่ามันอยู่ได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีเลยนะซึ่งดูดิคือหน้าแบบไม่มีรอยแล้วมันเด็กมากคืออันเนี้ยมันไม่ใช่การฉีดไขมันเหมือนที่อื่นนะไป consult มาสองสามที่อะไรเงี้ยตัว top ๆทั้งนั้นอะของประเทศอะไรเงี้ยเขาจะบอกใช้เวลาไม่นาน สามสี่ ชั่วโมงที่นี่หมอเต้ยแปดชั่วโมงค่ะคือเอสเข้าไปตอนแปดโมงเช้าอ่ะเอสตื่นตอน ห้าทุ่มครึ่งพนักงาน staff ของจินตรักษ์นี่คือแบบที่สุดไม่เคยเจอที่ไหนที่แบบว่าเฮ้ยดูแลดีขนาดนี้เขียนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณหมอก็พร้อมที่จะตอบคำถามเราเวลาแบบหลังจากทำมาอย่างเงี้ยหน้าเราบวมเราก็ concern ว่าแบบอีดอกมันจะบวมอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าสรุปก็คือออกมาดูดิ เป๊ะมาก จมูกนะครับเอ็ดก็ทำแบบแบบ open แต่ใช้ซิลิโคนแล้วก็กระดูกหลังหูมาหุ้มปลามาต่อตรงปลายนะครับให้มันยาวขึ้น กว่าของเดิม แล้วก็เนี่ยเนื้อตรงก้นกล่องเนี่ยมาพันตรงซิลิโคนไม่ให้ไอ้ตรงสันเนี่ยมันบางก็ปลอดภัยแน่นอนคุณหมอการันตี ตอนแรกหน้าผากตอบมากไม่มีหน้าผากตอนนี้ก็คือแบบช่ำสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เติมในช่วงที่แบบไอ้จังหวะที่โง่เฮงเราไม่ค่อยดีที่แบบสินแสเขาทักและคือคุณหมอเต้ยอย่างเงี้ยก็มีความรู้ทางด้านนี้ด้วยเพราะว่าท่านแบบศึกษาอะไรเงี้ยก็เราก็มั่นใจทำไปมันก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ไม่เสียหลายเนาะอะไรเงี้ยเขาจะ keep ไอตัวที่มันดีของเอสเนี่ยเขาบอกว่าปากดีมากโหนก cheekbone ดีมากแต่เขาจะทำในส่วนที่แบบให้ทุกอย่างมัน balance กันเขาบอกว่าตรงเนี้ยไม่ดีไม่ดีเพราะว่ามันมันหักลงไปเลยอย่างเงี้ยดูจากรูปอะไรเงี้ยแต่พอพอทำแล้วก็คือแบบสวยจึ้งมาก นี่เราก็ happy มาก และในส่วนของเอ่อ nano stem fat เนี้ยมันจะเป็นเรื่องของของตัว fat ตัวที่แบบเป็นตัวเล็กมากเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของ rejuvenation นะครับก็คือช่วยของเรื่อง skin you ดู skin เดปกติเอ็ดเป็นคน skin ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้า no makeup อย่างเงี้ยเราจะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนนิดนึงเราจะกว้างตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยมันเห็นได้เลยว่ารูขุมขนแบบเล็กลงแล้วไปหาเพื่อนแฟนยังบอกเลยบอกโหเอ็ดเดินไปเอ็ดไม่แต่งหน้าเลยนะแล้วเขาบอกเฮ้ยทำไมเธอ you look so good แบบคือแบบเธอดูดีมากไม่ได้เจอเธอสองเดือนอะไรเงี้ยคือแบบดูดีมากเขาชมตลอดเวลาแต่เอ็ดก็แบบยิ้มยิ้มแต่เอ็ดก็ต้องเฉลยนะว่าแบบเออฉันฉันมีการไปทำหัตถการแผลที่ก้นกกเงี้ยเอ็ดยังทำอยู่อะไรเงี้ยก็บอกเขาอะไรเงี้ยว่าแบบเออแบบตอนนี้ก็ยังยังเป็นช่วงดูแลตัวเองอยู่อะไรอย่างงี้เนาะ นี่ดูเราอายุเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยหน้ามันจะไม่แบบเด้งหน้าจะมันจะผิวมันจะไม่ดีเหมือนตอนหนุ่มสาวๆเพราะว่าไขมันบนใบหน้าอย่างเงี้ยมันหายไปเนื่องจาก aging นะคะเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็คือการที่เอาไขมันของเราไปเติมเต็มนะคะ มันจะออกมาสวยแล้วก็ธรรมชาติหลายที่นะหลายๆคนไปฉีดฟิลเลอร์เรารู้สึกว่าไปฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยส่วนตัวเอ็ดก็เคยฉีดนะเรารู้สึกว่าเวลาตอนยิ้มหรือเวลาแสดงอารมณ์อย่างเงี้ยมันเป็นก้อนมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติถ้าเป็นไขมันมันก็คือ เข้าใจว่ามันเป็นไขมันมันมันเป็น fat ของตัวเราเองอ่ะมันมันดูธรรมชาติกว่าปัญหาที่เจอบ่อยๆอ่ะที่เอ็ดทำ research มานะ หมอไม่เก่งเราไม่เก่งทำไม่ pro อย่างเงี้ยอ่าบางทีฉีดก็ไม่ติดมีการ overfill บ้างแหละเวอร์บ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นดูดีๆเลยอะไรเงี้ยก็ถามว่าราคาแรงไหมราคาแรงเริ่มต้นก็คือหลักแสนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าอยู่เป็น ห้าถึงสิบ ปีเอ็ดว่ามันคุ้มคือหมอเต้ยเนี่ยโปรไฟล์ท่านน่ะไม่ธรรมดาได้ทุนไปเรียนที่เกาหลีนะครับจากโรงพยาบาลชื่อดังด้านการจัดเรียงไขมันบนใบหน้าโดยเฉพาะสองปีเต็มประสบการณ์เนี่ยเกินสิบปีทำมาเป็นพันหน้านะที่ได้เอ็ดได้คุยกับท่านคนที่จะทำได้แบบ แบบเนี้ย คิดว่า มีแค่คนเดียวในประเทศไทย
ถามว่าทำไมไม่ไปทำเกาหลี เอาดีๆนะ คือเอสอะอาศัยอยู่ที่เยอรมัน การแพทย์เยอรมันก็ไม่แพ้ใครในโลก แต่เอสก็ไม่คิดจะทำที่เยอรมัน เพราะเอสรู้สึกว่างานประดิษฐ์ประดอยอะคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก และเอสก็คิดถูกจริงๆ เพราะว่าถ้าสมมติเราเดินทางไปทำที่เกาหลีหลังทำอย่างเงี้ยมันยมมากนะเว้ยแบบสองสามวันแรกอย่างเงี้ยอาทิตย์แรกอย่างเงี้ยซึ่งถ้าต้องขึ้นเครื่องบิน
มันไม่ได้เลยอะเราเรารู้สึกว่าคิดถูกมากแล้วครั้งเนี้ยที่กลับกลับไปเมืองไทยนะเอสไปวางรากฟันเทียมเอสไปเอ่อครอบฟันเอสไปทำ Thermage ที่เอ่อเลเซอร์แบงค์คลินิกเอ่อเอสไปจัดเรียงไขมันกับแก้จมูกที่จินตรักษ์คือเอสไปซ่อมร่างจริงๆทุกอย่างที่เมืองไทยเอสรู้สึกว่าหมอไทยก็คือไม่แพ้ชาติใดในโลกและ
ใครสนใจที่จะทำจริงๆนะคือเอ่อ add ไลน์มาถามได้อะไรเงี้ยยินดีตอบเพราะว่าเข้าใจว่า ก่อนที่เอสจะทำเงี้ยเอสก็ทำ research เยอะว่าการทำให้แบบหน้าเด็กโดยโดย nano stem fat อย่างเงี้ยแทบไม่มีข้อมูลเลยอะไรเงี้ยก็ก็ยินดีให้คำปรึกษามากเลยส่วนใครที่สงสัยในเรื่องของราคาค่าเสียหายนะครับอย่างของเอสอย่างเงี้ยเอสทำ อ่าสองอย่างพร้อมกันแล้วก็เอสไม่ไม่ compromise ในเรื่องในเรื่องราคาแล้วก็จำนวนชั่วโมงการทำงานของคุณหมอทั้งสองท่านเอ็ดก็เลยแจ้งคุณหมอไปว่าจัดเต็มเลยค่ะค่าใช้จ่ายนะคะ เจ็ดหลักเบาๆทำสองอย่างรวมค่าโรงพยาบาลรวมค่าอะไรแล้วของในเคสของเอ็ดนะทำข้อมูล research เยอะมากแต่แทบไม่เจอเลยคนที่ทำอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยทำมาแล้ว result มันจะเป็นยังไงหรือหรือว่า difficulty หรือว่า
Care after care ว่าแบบมันต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรยังไง คือแบบข้อมูลมันน้อยมากอย่างเงี้ยก็อยากอยากให้เป็นวิทยาทานจริงๆใครสนใจที่จะทำจริง ๆ แบบว่าอายุแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าเลขสี่เข้าเลขห้าที่แบบว่าต้องใช้ หน้าตาไปไปเซ็นสัญญาต้องไปพบลูกค้าอะไรเงี้ยแบกหน้าเหี่ยวๆไปก็ไม่ไหวเอ็ดเข้าใจนะ เพราะว่าตอนเนี้ยกระเป๋านาฬิกงนาฬิกาเราก็มีเต็มไปแล้วถือถือกระเป๋าใบละแบบใบละล้านใบละสี่ห้าแสนเรายังถือได้เลยแล้วแบบแบกหน้าเหี่ยวๆไปถือกระเป๋าใบละสี่ห้าแสนมันก็ไม่ได้ช่วยเข้าใจปะเราก็เลยเราก็เลยแบบว่าเออ consult มาหลังหลังหลังไมค์ได้ว่าแบบเอ้ยการดูแลการเตรียมตัวต้องทำยังไงบ้างมันต้อง concern เรื่องอะไรบ้างเพราะว่า detail มันเยอะจริงๆเอ็ดเข้าใจอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องจมูกจมูกเนี่ยถ้าทำเสริมซิลิโคนทำใหม่นะจะเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทก็ถ้าเป็นการแก้ก็จะบวกเพิ่มอีกอะไรเงี้ยจะลงข้อมูลไว้ให้หมดเลยแล้วก็หรือว่าใครที่ไม่แน่ใจอ่ะลองถามมาที่เอ็ดดี้ก็ได้เอ็ดดี้ยินดีให้ให้ข้อมูลมากๆเลยเพราะว่าเข้าใจว่าการที่ทำอะไรกับร่างกายเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะเราเข้าใจจริงๆอย่าหุนหันพลันแล่นอย่า impulsive อ่ะพูดเลยเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับตัวเองมันต้องแบบถ้าสมมติว่าเงิน budget you ยังไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย you เก็บแล้ว you ทำทีเดียวแล้ว you เจ็บตัวทีเดียวเพราะว่าเอ็ด been there done that เราผ่านมาแล้วไงเราเลยแบบว่าอยากให้ข้อมูลว่าเออตอนนั้นน่ะเรายังเด็กอยู่เราก็เลยแบบว่าเหมือนไปทำถูกๆแล้วแบบ you ก็ต้องมานั่งแก้กับเมืองไทยอย่างเงี้ยที่จะไป featuring กับยูทูบเบอร์ท่านอื่นแทนที่จะไปรับงาน เอ็ดต้องมานั่งเก็บตัวปิดหน้าทำคอนเทนต์ไม่ได้อะไรเงี้ยเข้าใจบ้ามันเสีย มันเสีย โอกาสเยอะมากอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แบบคิดจะทำอ่ะคิดเยอะๆนะอย่าถ้าถ้ายังไม่พร้อมทำมีปัญหาเรื่องราคาเรื่อง budget เรื่องเวลาอะไรเงี้ยให้หยุดก่อน พร้อมแล้วค่อยทำทีเดียวอะไรเงี้ยปรึกษามาได้หลังไมค์ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากๆเลยที่คิดจะทำนะครับใครมีอะไรก็สอบถามมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าอยู่เป็นสิบปีก็ กระเป๋ายังซื้อได้เลยทำไมจะให้ร่างกายตัวเองไม่ได้อืมเดี๋ยวก็หาได้ใหม่เงินทองเป็นของนอกกาย
อันนี้คือหน้าสดไม่ได้แต่งหน้านะเธอ ดูผิวดิฉัน อันเนี้ยเดือนกว่าๆแล้ว เป็นของขวัญวันเกิดเอ็ดดี้ไปถึง เอฟ ซี ของช่องด้วย เอ็ดก็เลยไปคุยกับหมอว่าเดี๋ยวเอ็ดจะรีวิวให้ฟรี แต่ขอ ของขวัญให้ เอฟ ซี ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า มาด้วย คุณหมอให้ราคามาดีมาก จะบอกว่าเอ็ดรู้ราคาอยู่แล้ว ปกติราคามันแบบ ห้าแสน up อะถ้าทำแบบฉีดไขมันรวมนะ Nano fat อะมันจะแบบโหเกินห้าแสนอะ Exclusive เป็นของขวัญวันเกิด Eddy Voyage สามหกห้า นะครับ ก็จะให้แฟนคลับเอ็ดสิบท่านเท่านั้น ต้องบอกว่ามาจากช่องเอ็ดอ่ามาคุยกับเอ็ดหลังไมค์หรือว่าแจ้งกับทีมงานทางจินตรักษ์คลินิกไปก็ได้นะครับ ให้ราคากลมๆนะครับ สามแสน บาท คือราคาเนี้ยจะบอกว่าเอ็ดทำ research มาก่อน
ถ้าทำฟิลเลอร์ก็ราคาประมาณนี้แหละทั้งหน้านะแล้วจะบอกว่าฟิลเลอร์มันมันเป็นของ เขาเรียกว่าอะไรเป็นของสังเคราะห์มาแล้วมัน ยิ้มหรือว่าแสดงสีอารมณ์สีหน้าทางอารมณ์อย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นธรรมชาติด้วยเอ็ดได้ราคาและเอ็ดช็อกมากแต่ให้แค่สิบท่านนะครับก็คือ first come first serve นะจองมาก่อนเลยเพราะคิวเยอะมากอะไรเงี้ยจริงๆ
เธอดู skin หลังจากหนึ่งเดือน ดูเฉดหน้า วันนี้คือแต่งหน้าเบามากเลยนะเธอดูดิ
นะครับรีวิวหน้าประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนะคะ จมูกคือ โด่งที่ถูกต้องและปลอดภัย แต่ skin คือแบบไม่ไหววาวไม่ไหวแล้ว